ปกติซิลิโคนล่ะมันก็จะวางตั้งแต่สันระหว่างตาเนาะมาจนถึงปลายจมูก แต่เวลาปลายจมูกอะซิลิโคนอยู่ตรงนี้ แต่เราอาจจะเอาวัสดุอะมารองตรงปลายทีนึงเพื่อก่อนจะถึงตัวปลายจมูกด้านบนที่เป็นเนื้อของเราจริง บางคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าอ๋อใช้เนื้อเยื่อของเราดีกว่า มันลดการติดเชื้อ ก็ถามว่าจริงไหมก็โอกาสจะจริง แต่ถ้าเราดูแลเรื่องอาหารไม่ดีทำแผลไม่สะอาด ก็บอกเลยว่ามีโอกาสอยู่ดีในการเสี่ยงติดเชื้อนะคะ สวัสดีค่ะหมอหลิวนะคะ ต้นหลิวคลินิกค่ะ วันนี้มาในเทคนิค รองปลายจมูก รองปลายจมูกคืออะไร แล้วทำไมจะต้องรองปลายนะ รองปลายจมูกคือจริงๆ คือถามว่าหนูจำเป็นต้องรองไหมหนูเคสเสริมใหม่อะจำเป็นต้องรองหรือเปล่า ปลายจมูกหนูหนาหนูจำเป็นต้องรองหรือเปล่า น่าสนใจไหมถ้าน่าสนใจนะคะ เข้าไปที่ YouTube นะคะ แล้วก็ต้นหลิวคลินิกนะคะ แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งให้หมอด้วยนะคะ แล้วก็ยืม Subscribe หมอด้วยค่ะ หมอจะได้มีกำลังใจในการพูดทุกๆคลิปนั่นเองนะคะ การรองปลายจมูกคืออะไร รองปลายจมูกก็คือ มันเป็นการ ใช้ส่วนอื่นอะคือใช้วัสดุอื่นที่ไม่ใช่ซิลิโคนในการทำจมูก คือปกติซิลิโคนล่ะมันก็จะวางตั้งแต่สันระหว่างตาเนาะมาจนถึงปลายจมูก แต่เวลาปลายจมูกอะซิลิโคนอยู่ตรงนี้ แต่เราอาจจะเอาวัสดุอะมารองตรงปลายทีนึงเพื่อก่อนจะถึงตัวปลายจมูกด้านบนที่เป็นเนื้อของเราจริง ข้อดีของการรองปลายคือ 1 ลดปัญหาปลายบางในอนาคตได้นะ บางคนเนี่ยคือมีปัญหาว่าปลายจมูกค่อนข้างที่จะแบบเหมือนพอเรานึกออกไหมพอมันมีซิลิโคนเนี่ยแล้วนี่คือเนื้อปลายจมูกเรา พอเสริมไปนานๆนานๆเนี่ยมันก็จะมีการเสียดสีเสียดสีเสียดสีเกิดขึ้นทำให้ในอนาคตเนี่ยมีโอกาสปลายบางได้ ยิ่งอายุเยอะๆผิวบางมันก็มีโอกาสปลายบางได้เนาะ
Okay.
2เนี่ยจะเป็นตรงการเรื่องของปรับรูปทรง บางคนเป็นคนปลายจมูกสั้น ปลายจมูกสั้นก็คือเป็นคนที่ปลายจมูกเนี่ยสั้นอยู่กับตรงฐานกระจมูกตรงนี้นะ ตามนี้เลยตามรูปนะ ดูตามรูปนี้นะคะมันจะขึ้น tie-in ให้ดู ก็จะมีปลายจมูกมันสั้น ปลายจมูกมันสั้นกว่าตรงปีก อันนี้คือมันก็จะเรียกว่าเป็นปลายจมูกสั้น เสริมมาก็จะมีโอกาสเรียกว่าเป็นปลายจมูกเหิน
Okay.
ปลายจมูกเหมือนหมู อันนี้อาจจะต้องรองปลายเพิ่ม เพราะถ้าดันด้วยซิลิโคนที่มันมากกว่าเนื้อเนี่ย มันจะฝืนเนื้อทำให้เสียงทะลุได้ แล้วก็เสียงตึงปลายได้นะคะ 3 เสริมมาเพื่อต้องการให้มันเชิด เชิดแบบปลอดภัย ก็คือบางคนเนี่ยเสริมมามันก็ดูเชิดนี่แหละ แต่ว่าอยากให้เชิดแบบเชิดขึ้นเชิดขึ้นไปอีก เพราะบางทีปลายจมูกเนื้อมันงุ้มลงอย่างเงี้ยแล้วอยากให้มันรู้สึกว่าปลายแล้วมันดันขึ้นมาแบบปลอดภัย อันเนี้ยก็จะใช้การรองปลายเหมือนกันนะคะ เคสเสริมใหม่ แล้วจำเป็นต้องรองปลายไหม จริงๆจะรองหรือไม่รองก็ได้ แต่ถ้าเรามองว่าอยากให้อนาคตป้องกันการปลายบางไปเลยอะไรอย่างเงี้ย จะลองเลยก็ได้ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ ส่วนใหญ่วัสดุที่จะมาใช้การรองปลายมีอะไรบ้าง 1 กระดูกอ่อนหลังหูของเราเนาะ ก็จะมีการใช้กระดูกอ่อนหลังหู 2 เนื้อเยื่อกระดูกก้นกบ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวหลังของเราตรงนี้ เขาก็จะมีการผ่าตัดเอาเนื้อเยื่อตรงนี้ออกมารองปลาย 3 เนื้อเยื่อกกหูก็จะเป็นตรงนี้ ก็คือจะอยู่หลังกกหูของเรา C ก็คือจะเป็นวัสดุที่เรานำมาสังเคราะห์ก็คือเนื้อเยื่อเทียมนั่นเองเนื้อเยื่อเทียมเนี่ยก็เอามาใช้เนาะถามว่าถ้าเทียบกันแล้ว4วัสดุนี้ถ้าอาจจะมีอื่นๆนะแต่ว่าโดยมาตรฐานก็คือจะใช้กันประมาณนี้แหละไม่มีอะไรดีที่สุด ขึ้นอยู่กับว่าณโครงสร้างแบบนั้นและเราต้องใช้อะไรมา ช่วยหรือมันทดแทนตรงนั้นมันขึ้นอยู่กับโครงสร้างของเราด้วยนะคะบางคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าอ๋อใช้เนื้อเยื่อของเราดีกว่ามันลดการติดเชื้อ ก็ถามว่าจริงไหมก็โอกาสจะจริงแต่ถ้าเราดูแลเรื่องอาหารไม่ดีทำแผลไม่สะอาดก็บอกเลยว่ามีโอกาสอยู่ดีในการเสี่ยงติดเชื้อนะคะในกรณีที่ปลายบางมากๆปลายบางอยู่แล้วบางคนเนี่ยเป็นงานแก้เนาะเป็นงานแก้แล้วปลายบางแล้วถ้าใช้กระดูกอ่อนหลังหูมันมีโอกาสที่จะเห็นขอบกระดูกได้ให้ใช้เป็นกระดูกตัวเนื้อเยื่อกระดูกก้นกบได้รวมถึงใช้เป็นเนื้อเยื่อเทียมได้เนื้อเยื่อกกหูได้อย่างแบบนี้จะดีกว่าเพราะว่าตัวขอบกระดูกเองเนี่ยพอเนื้อมันบางอยู่แล้วพอมันเป็นกระดูกอ่อนเนาะกระดูกอ่อนมันก็จะมีความแข็งเหมือนกันพอเราเอามาใส่รองปลายเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นขอบกระดูกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นกรณีเคสแก้ที่ปลายบางมากๆแนะนำอาจจะเป็นใช้ไม่ใช้กระดูกอ่อนหลังหูนะแต่ในคนที่ผิวบางอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำว่าให้ไปใช้เหมือนกันก็ใช้บนพวกเนื้อเยื่อก้นกบเนื้อเยื่อกกหูหรือเนื้อเยื่อเทียมดีกว่าเพราะว่ามันก็จะไม่เห็นเป็นขอบกระดูกเหมือนกันนะคะก็จะประมาณนี้งานแก้ทุกงานถามว่าจำเป็นต้องรองปลายไหมงานแก้ทุกงานส่วนใหญ่จะมาด้วยเรื่องของปลายบางจริงๆก็จะต้องรองปลายหรือในบางคนงานแก้ที่แบบว่าปลายไม่สวยเลยปลายไม่เชิดเลยเนื้อมันสุดแล้วอะคือเวลาเช็คเนื้อว่าเนื้อสุดแล้วก็คือจับมันดูว่ามันสุดเนื้อหรือยังถ้ามันสุดเนื้อแล้วอ่ะก็ต้องหาเนื้อเยื่อมารองปลายแทนเพราะว่าไม่งั้นก็จะเสี่ยงตึงปลายแล้วก็เสี่ยงทะลุได้เหมือนกันนะคะ
Okay.
อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเนื้อเยื่อเทียม จริงๆหมอเติบโตกับงานที่มาจากงานหลังหูงานเนื้อเยื่อกกหูอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ได้ใช้เนื้อเยื่อเทียมตั้งแต่แรกแต่ว่าด้วยแบบเหมือนเพื่อนที่ทำงานคลินิกเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วมีการใช้เนื้อเยื่อเทียมอะไรเงี้ยส่วนตัวหมอก็แบบมีการสอบถามก่อนรวมถึงเวลาตอนก่อนจะมาเปิดเป็นคลินิกเป็นของตัวเองหมอก็ไปวิ่งทำที่อื่นเนาะไปดูไปแบบว่าที่นี่เขาก็ใช้เนื้อเยื่อเทียมที่นี่เขาใช้เนื้อเยื่อเทียมผลแล้วออกมาก็ดูสวยทรงสวยเหมือนกันแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องเห็นขอบกระดูกเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของเนื้อเยื่อเทียมเนี่ยบอกเลยว่าทุกอย่างที่เข้ามาที่คลินิกหมอต้องผ่านการใช้มาแล้วผ่านเรื่องของประสบการณ์การทำเคสรวมถึงสอบถามคนอื่นๆว่าโอเคไหมในการใช้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมาตรฐานตรงนี้ปลอดภัยแน่นอนมั่นใจได้เลยนะคะว่าเราไม่ได้เอาของที่ไม่ดีมาใช้รวมถึงเราไม่ได้เอาของที่ไม่ผ่านอย.แล้วก็ไม่ได้เน้นของถูกบอกเลยว่าเนื้อเยื่อเทียมแพงนะต้นทุนแพงเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมหมอเนื้อเยื่อเทียมหมอแพงจังเลยนะคะก็ประมาณนี้นะสำหรับในเรื่องของการรองปลายนะคะก็จบกันไปแล้วเต็มอิ่มคุณภาพคับแก้วคือทุกอย่างอยากจะบอกกันไว้ว่า การทำจมูกมันไม่ได้จบด้วยแค่การเสริมซิลิโคนเสมอไป บางคนต้นทุนดี โชคดีแกนเล็ก ปลายไม่ได้ใหญ่เสริมมาจบเลย เนื้อดี อันนี้โชคดีก็จบอะไรเงี้ยไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ในบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องฐานกระดูกสองข้างไม่เท่ากันปลายแกนจมูกใหญ่ปลายจมูกใหญ่เนื้อปลายจมูกหนาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีเทคนิคอื่นเข้ามาเพิ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าดูที่ราคาอย่างเดียว บางคนแบบเฮ้ยดูที่ราคาถูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันโอเคแน่นอน มันบางทีมันไม่ใช่นะคน ดูที่เทคนิค ดูที่ปัญหาที่เรา จมูกที่เรามี แล้วก็ดูสิ่งที่เราต้องการแก้ไขว่ามันคืออะไร ดูที่ทรงที่เราอยากได้ แล้วมันเป็นไปได้ไหมกับเทคนิคที่เราทำนะคะ ถ้าทำแบบนี้ได้รับรองเสริมจมูกอยู่ได้ตลอดชีวิต ไม่มีทางแก้แน่นอน ยกเว้นเราเบื่อเราเปลี่ยนทรงนะคะ ก็วันนี้ฝากกันไว้นะ การเสริมจมูกมันเหมือนจะง่าย ๆ แต่ถ้าทุกคนอยากรู้เคล็ดลับก็ต้องเข้ามานี่แหละ ปันทริคจมูกปังไม่ฟังไม่ได้แล้วนะคะ ถึงเป็นที่มาว่าทำจมูกยังไงให้ปัง เราก็เลยมาปันทริคให้ฟังกันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะเข้าไปที่ YouTube นะ ต้นหลิวคลินิกนะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ให้หมอด้วยนะคะ จะเห็นหมอเป็นคนแรกนั่นเองนะ แล้วก็จะได้เคล็ดลับความรู้ต่างๆ เทคนิคดีๆเนาะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตาม บาย